เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังช่องวัดป่าภูรัง YouTube วันนี้นำภาพอันเป็นมงคล คืออุโบสถวัดป่าพัฒนาธรรม บ้านนาสีนวล ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มาเชิญบุญบอกบุญเรียกบุญจากท่านทั้งหลายได้ร่วมสร้างอุโบสถ ท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพอุโบสถหลังนี้ก็อย่าลืมนะ ติดต่อมาที่ช่องวัดป่าภูรัง Channel นี้ก็ได้นะ นี่ก็ได้ทำการก่อสร้างน่าจะแล้วเสร็จภายในเร็ววัน แต่ก็ต้องขอศรัทธาจากญาติโยมได้มาร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อย คนละร้อยคนละพัน มาร่วมกันสร้างอุโบสถนะ สร้างอุโบสถที่วัดป่าพัฒนาธรรม ได้ร่วมบุญกัน ร่วมสร้างอุโบสถกันนะ นี่ก็กุฏิเนาะ บริเวณวัดนะ โดยรวม โดยรวม ท่านใดอยากจะร่วมบุญสร้างอุโบสถประดิษฐาน ใช้ทำสังฆกรรมมากมาย ถือว่าเป็นหัวใจของวัดก็ว่าได้นะ ในงบประมาณก็ขาดงบอีกหลายล้านบาท ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ติดต่อเข้ามาที่ช่องวัดป่าภูรัง Channel ที่ท่านรับชมรับฟังอยู่นี้ก็ได้ หรือจะโทรมาสอบถามที่อาตมาได้โดยตรงเบอร์โทร 0880799495 0880799495 ก็ได้นะ นี่ก็ร่วมบุญสร้างอุโบสถกันนะ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะ อุโบสถวัดป่าพัฒนาธรรม